มาออกแล้ว ขณะนี้พิมพ์นิยมเป็นตัวนำ
หนุ่มอุดรเป็นตัวนำ
ขณะนี้หนุ่มอุดรผ่านขึ้นมาเป็นตัวนำพิมพ์นิยมที่สองล็อตโต้ที่สามต่อไปเป็นซิริอุส ที่ป้ายสี่ หนุ่มอุดรยังคงเป็นตัวนำ ล็อตโต้ที่สอง พิมพ์นิยมที่สามต่อไปเป็นซิริอุสที่โค้งป้ายสิบออกทางตรง
หนุ่มอุดรเป็นตัวนำ
หนุ่มอุดรเป็นตัวนำ ล็อตโต้ที่สอง พิมพ์นิยมที่สาม ขณะนี้ หนุ่มอุดรเป็นตัวนำล็อตโต้ที่สอง พิมพ์นิยมที่สาม ขณะนี้ ล็อตโต้ผ่านขึ้นมาเป็นตัวนำ ผลการแข่งในเที่ยวที่สอง ล็อตโต้หมายเลขหนึ่งชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีสามจุดเจ็ดหนึ่งวินาที หนุ่มอุดรหมายเลขสี่ชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีสี่จุดสองห้าวินาที ล็อตโต้หมายเลขหนึ่งชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีสามจุดเจ็ดหนึ่งวินาที หนุ่มอุดรหมายเลขสี่ชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีสี่จุดสองห้าวินาที